ต้นนี้เป็นต้นอานันทโพ ที่ได้เอามาจากวัดพระเชตวัน ที่อินเดีย ประวัติของต้นอานันทโพเนี่ยเป็นลูกของศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่ง ความสำคัญของอานันทโพนี่ก็คือว่า ตลอดเวลา 2,500 กว่าปีเนี่ย ต้นโพต้นนี้เนี่ย ไม่เคยตายเลย เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่อายุยืนที่สุดในโลก แล้วก็เป็นลูกของศรีมหาโพธิ์รุ่นที่หนึ่ง ก็เอามาที่นี่ไปเอาเม็ด จากต้นอนันตโพมาปลูกที่นี่เนี่ย ก็ นับว่าเป็นรุ่น ที่สองของอนันทโพแล้วเป็นรุ่นที่สามของศรีมหาโพธิ์เพราะศรีมหาโพธิ์ในปัจจุบันรุ่นที่อยู่ปัจจุบันที่พุทธคยาเนี่ยเป็นรุ่นที่สี่แล้ว เพราะว่าล้มไปสามต้นแล้วนะฮะก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ ก็เอามาปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นที่ ที่คนจะมา บูชาระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้ เราก็ได้ตอนแล้วก็ นำ กิ่งตอนของที่นี่ ซึ่งเป็น เจเนเรชันที่3เหมือนกันเนี่ยเพื่อให้ไปช่วยกันเผยแพร่ สัญลักษณ์ที่เป็นสหภาพสหชาติกับ พระพุทธองค์ ต่อไปด้วยความยินดีครับ
พระศาสดาเมื่อเสด็จประทับณพระเชตวันมหาวิหารทรงพระปรารภการบูชามหาโพธิ์ที่พระอานนท์เถระกระทำแล้วตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า ราชา กาลิงโคจักกวัตติดังนี้ความพิสดารว่า พระตถาคตเสด็จหลีกจาริกไปตามชนบทเพื่อประโยชน์จะทรงสงเคราะห์เวไนยสัตว์ชาวกรุงสาวัตถีต่างถือของหอมและดอกไม้เป็นต้นไปยังพระเชตวันไม่ได้ปูชนียสถานอย่างอื่นไปวางไว้ที่ประตูพระคันธกุฎีด้วยเหตุนั้นเขาก็มีความปราโมทย์กันอย่างยิ่งท่านอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีทราบเหตุนั้นแล้วจึงไปยังสำนักพระอานนท์เถระในเวลาที่พระตถาคตเสด็จมาพระเชตวันกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเมื่อพระตถาคตเสด็จหลีกจาริกไป พระวิหารนี้ไม่มีปัจจัยมนุษย์ทั้งหลายไม่มีสถานที่บูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นขอโอกาสเถิดท่านเจ้าข้าขอท่านจงกราบทูลความเรื่องนี้แด่พระตถาคตแล้วจงรู้ที่ที่ควรบูชาสักแห่งหนึ่งพระอานนท์เถระ รับว่าดีละแล้วทูลถามพระตถาคตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเจดีย์มีกี่อย่างพระศาสดาตรัสตอบว่ามีสามอย่างอานนท์พระอานนท์เถระทูลถามว่าสามอย่างอะไรบ้างพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ธาตุเจดีย์หนึ่ง ปริโภคเจดีย์หนึ่ง อุเทสิกะเจดีย์หนึ่งพระอานนท์เถระทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์เสด็จจาริกไป ข้าพระองค์อาจกระทำเจดีย์ได้หรือ พระศาสดาตรัสว่าอานนท์สำหรับธาตุเจดีย์ไม่อาจทำได้เพราะธาตุเจดีย์นั้นจะมีได้ในการที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วสำหรับอุเทสิกะเจดีย์ก็ไม่มีวัตถุปรากฏเป็นเพียงเนื่องด้วยตถาคตเท่านั้นต้นมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าอาศัยเป็นที่ตรัสรู้ถึงพระพุทธเจ้าจะยังทรงพระชนอยู่ก็ตามปรินิพพานแล้วก็ตามเป็นเจดีย์ได้เหมือนกันพระอานนท์ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์เสด็จหลีกไป พระมหาวิหารเชตวันหมดที่พึ่งอาศัยมนุษย์ทั้งหลายไม่ได้สถานที่เป็นที่บูชาข้าพระองค์จักนำพืชจากต้นมหาโพธิ์มาปลูกที่ประตูพระเชตวันพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ดีแล้วอานนท์เธอจงปลูกเถิดเมื่อเป็นเช่นนั้นในพระเชตวันก็จะเป็นดั่งตถาคตอยู่เป็นนิจพระอานนท์เถระบอกแก่พระเจ้าโกศลอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีและนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้นให้ขุดหลุมณที่เป็นที่ปลูกต้นโพธิ์ที่ประตูพระเชตวันแล้วกล่าวกับพระมหาโมคคัลลานเถระว่าท่านขอรับกระผมจะปลูกต้นโพที่ประตูพระเชตวันท่านช่วยนำเอาลูกโพสุกจากต้นมหาโพธิ์ให้กระผมทีเถิดพระมหาโมคคัลลานเถระรับว่าดีละ แล้วเหาะไปยังโพธิมณฑลเอาจีวรรับลูกโพที่หล่นจากขั้วแต่ยังไม่ถึงพื้นดิน ได้แล้วนำมาถวายพระอานนท์เถระพระอานนท์เถระได้แจ้งความพระเจ้าโกศลเป็นต้นว่าเราจักปลูกต้นโพในที่นี้ พระเจ้าโกศลให้ราชบุรุษถือเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเสด็จมาพร้อมด้วยบริวารใหญ่ในเวลาเย็นอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีมหาอุบาสิกาวิสาขาและผู้มีศรัทธาอื่นๆก็ได้ทำเช่นนั้นพระอานนท์เถระตั้งอ่างทองใบใหญ่ไว้ในที่เป็นที่ปลูกต้นโพให้เจาะก้นอ่างแล้วให้ลูกโพสุกแด่พระเจ้าโกศลทูลว่ามหาบพิตรพระองค์จงปลูกโพสุกนี้เถิดพระเจ้าโกศลทรงพระดำริว่าความเป็นพระราชามิได้ดำรงอยู่ตลอดไปควรที่เราจะให้อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีปลูกต้นโพนี้ทรงดำริดังนี้แล้วได้วางลูกโพสุกนั้นไว้ในมือของมหาเศรษฐีอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีรวบรวมเปลือกตมที่มีกลิ่นหอมแล้วฝังลูกโพสุกไว้ในเปลือกตมนั้นพอลูกโพพ้นมือมหาเศรษฐีเมื่อชนทั้งปวงกำลังแลดูอยู่ได้ปรากฏลำต้นโพประมาณเท่างอนไถสูง50ศอกแต่กิ่งใหญ่5กิ่งกิ่งละ50ศอกคือในทิศทั้งสี่และเบื้องบนต้นโพนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่กว่าต้นไม้ใหญ่ในป่าตั้งขึ้นในทันใดนั่นเองด้วยประการฉะนี้พระราชารับสั่งให้เอาหม้อทองคำและหม้อเงิน800หม้อใส่น้ำหอมเต็มประดับด้วยดอกบัวเขียวสูงขึ้นมา1ศอกเป็นต้นตั้งเป็นแถวแวดล้อมต้นมหาโพธิ์แล้วรับสั่งให้ทำแท่นสำเร็จด้วยรัตนเจ็ดโปรยปลายผสมทองสร้างกำแพงล้อมรอบทำซุ้มประตูสำเร็จด้วยรัตนเจ็ดเครื่องสักการะได้มีเป็นอันมากพระอานนท์เถระเข้าไปเฝ้าพระตถาคตกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงประทับนั่งณโคนต้นโพที่ข้าพระองค์ปลูกเข้าสมาบัติที่ข้าพระองค์เข้าณโคนต้นมหาโพธิ์เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนพระศาสดาตรัสว่าพูดอะไรอานนท์เมื่อเรานั่งเข้าสมาบัติที่ได้เข้าแล้วณมหาโพธิมณฑลประเทศอื่นก็ไม่อาจที่จะทรงอยู่ได้พระอานนท์เถระกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนขอพระองค์จงใช้สอยโคนต้นโพนั้นด้วยความสุขเกิดแก่สมาบัติโดยกำหนดว่าใกล้ภูมิประเทศนี้เถิดพระศาสดา ทรงใช้สอยโคนต้นโพนั้นด้วยความสุขเกิดแต่สมาบัติตลอดราตรีหนึ่งพระอานนท์เถระถวายพระพรแด่พระเจ้าโกศลเป็นต้นให้ทำการฉลองต้นโพ และต้นโพแม้นั้นก็ปรากฏว่าอานนท์โพ ทีเดียวเพราะเป็นต้นไม้ที่พระอานนท์ปลูกไว้ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ท่านพระอานนท์เมื่อตถาคตยังดำรงอยู่ ให้ปลูกต้นโพแล้วบูชาอย่างมากมายพระเถระมีคุณมากน่าอัศจรรย์จริงพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยอะไรหนอเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนอานนท์ก็ได้พามนุษย์ในทวีปใหญ่ทั้งสี่พร้อมด้วยทวีปบริวารให้นำของหอมและดอกไม้เป็นอันมากไปกระทำการฉลองต้นโพณมหาโพธิมณฑลเหมือนกัน อัฏฐกถากาลิงคชาดกพระสุตตันตปิฎกพุทธกานิกายชาดกเล่ม3ภาค6หน้าที่267ถึง270